เนาะปลูกชะอมมันเนาะเนี่ย
อ่าครับก็ตอนนี้ พามาดูย่าสาย นะครับ กำชะอม นะครับ กำชะอม
หนูจะกินลูกชิ้นไหม โอ้
กินลูกชิ้นบ่ ไม่กิน
กินแล้ว
นี่นะครับ วิธีการกำชะอมของย่าสาย นำชะอมมาเรียงกันแล้วก็ทำการ เรียงเรียงแล้วก็ห่อปลายด้วยใบตองนะครับ ห่อปลายด้วยใบตอง เสร็จแล้วก็รัดด้วยหนังยางอีกหนึ่งรอบ อ่านี่นะครับคือหนึ่งกำสิบบาท อ่าโอเครัดต่อเลย
เดียว
อ่าเสร็จแล้วก็กลับไปเตรียมใบตองนะครับ อ่ากลับไปเตรียมใบตอง ไว้รอก่อนนะครับรัดเป็นทบๆสอง กีบรวมกัน อ่า ใบตองนี้เราก็ไม่ต้องไปห่วง เพราะว่าเป็น ใบตองที่เก็บจากในสวน นะครับมีเยอะ นะครับย่าสายบอกมีเยอะ เสร็จแล้วก็มาเรียง เรียงชะอม นะครับ อ่า สวัสดีค่ะ
แมวเป็นโควิด
ฮะ
แมวเป็นโควิด
อ่า อ่า รวดเร็วมากครับ กำที่สามแล้ว อ่า กำละสิบบาท นะครับ ด้วยความชำนาญนะครับอ่าก็อาจจะรวดเร็ว นะครับ ก็ยังหลังคอมเด็ก
บริหารเนาะ
บัว อ่ารัดแล้วนะครับกำที่สี่ด้วยความว่องไว กำที่สี่ครับผมชะอม
เขาไปใจเบิด
ไป
เขาอีอันนั่น
นกนะ
เขาอีโนอีอัน น้อยบอกแอ
ไม่เห็น
เห็นแต่อีหน่อยขี่รถกลับบ้านเมื่อไหร่เนี่ย เห็นแต่บักหมี ไปเห็นยังเขา
อีอันบอกหนูใหญ่มันมา มันที่เอาเฮ็ดอันทางลงคน
ให้เขาเก็บดอกไม้เถอะ
ฮะ
จะให้เขาไปเก็บดอกไม้ให้ติ
เอามากับหัวมันที่ทางลงคน ผู้ใดก็บ่ยอมเป็นคน เขาเข้าใจกัน
บ่ บ่
อีนกไปอยู่บ้านกลับบ้านเถอะ
อีโนกก็บ่ฮู้บ่เอิ้นแฮงๆ
ก็บ่ได้เอื้อนเขา ว่าแต่อีนกมันบ่มา
โอ้ย
บ่กินข้าวกินน้ำเลยนะน่ะบ่ห่วงเลยนะ
ไปกินน้ำให้ดูหน่อยดิไปกินน้ำวันหนึ่งกินน้ำเยอะๆหน่อย
บ่บ่เยอะดอกแก้วนึงก็บ่ได้ มันมีคนบังคับ ใส่ซะ
ได้ผักอะไรมั่ง
ชะอมได้
มีแต่ชะอม
มีชะอมนี้
แต่ว่ามียอดอม
ยังไม่ได้กำ ยอดทองยังไม่ได้
โอ้ยหน่วยงามๆเนาะ
อืม เอาไปทำไม่ได้
อืม อันนั้นนะพอแล้ว
อืม ทองยังไม่ได้กำ
ครับก็ระหว่างที่ทำการกำ ผักอยู่นะครับจัดแจงผักอยู่ก็นี่แหละครับจะมี
ลูกค้าแม่ค้า
ลูกค้า พี่น้อง
เลยค่ะ
อ่าทั้งค้าแม่ค้าทั้ง กองหนุนไม่หนุนทั้งทุกอย่างแหละครับก็จะเวียนมาอยู่อย่างนี้แหละครับ อ่าไม่ขาดสาย มาให้กำลังใจ ชมตอนนี้ของเราก็ไปที่หกกรัมแล้วนะครับน่าจะเป็นแปดกรัมครับวันนี้แปดกรัม
วันนี้ได้แปดวันนั้นได้เก้า
อืม
ปีที่แล้วได้เก้า
ฝนแตกแล้วก็ค่อนข้างไปได้ไว อ่า ประมาณแปดกรัมนะครับ
หน่อยหงก็มีโรยเบิดพุ่นเก็บเก็บมาเช้าเนี่ย
อืม มันถือฝน
อ่า
อ๋อมันเป็น
อ่าก็เป็นวิถีนะครับเป็นอาชีพ
ของ เป็น
อืม
นะครับเป็นอาชีพของ
ใช่
ยาสาย นะครับคือปลูกผักแล้วก็ต้องทำให้มีมูลค่า ผักพวกนี้จะไม่มีมูลค่าเมื่อเราไม่เก็บ นะครับผลผลิต นะครับ เราก็น้อมนำศาสตร์พระราชา ปลูกเองกินเอง ขายเองกำหนดราคาเองแล้วก็มีความสุขเอง นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ผลผลิตก็ออกนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับสำหรับ เอ่อรอบนี้ชะอมก็อยู่ที่แปดกรัม
จัก
นะครับแปดกรัม
ถ้าไปก็ถามแม่เด้อว่าเพิ่นไปตอนไหน
อ่ากรัมที่เจ็ดเสร็จแล้วนะครับต่อไปกรัมสุดท้ายเป็นกรัมที่แปด
ให้เสก
นะครับ
เอารถไปถามเสกแม่มันก็บ่ไป มาใส่บาตรบ้านตะกี้
เออ
เนาะ เขาร้องมาว่าเออบ่มีงานเขาก็ไปแต่ว่า
แม่นเนาะ
อืม ถ้าเขามีงานนะเพราะว่าเขาจะบ่ได้ไป
แม่นได้ซื้อก็สิว่าเราได้
ไปซื้อสิค้าไปซื้อบักไฟ ซื้อเมนมาขายไม่ได้ขายโลละสิบบาท สิพาไปดงบักไฟ
ไปซื้อไส
ฮะ มองกระจุง
สวน สวนข้างอีไหมนะ
เออ นอนนึงก็ได้ว่าไปซื้อผักมาไว้จะต้มกัน
อ่า
เอ้ยงวดที่แล้วคิดฮอดเจ้า
นะครับก็ชม
นะ
สัปดาห์นี้ได้อยู่ที่แปดกรัมนะครับอ่ะ
งวดที่แล้วมีหัวค้าคิดฮอดเจ้าอยู่
ครับ ก็โอเคครับ ก็เป็นฝากเป็นกำลังใจนะครับ
ได้ตั้งสิบห้าตัว
ชะอมทำเงินสวนย่าสายครับผม อ่าชูหน่อยกรัมสุดท้ายสิบบาทสวยๆเลยจ้า
อืม
อืม
งามเนาะ
น้ำมันอ่อน